วิเคราะห์ใบหน้าคู่พี่น้องจางวอนยองและจางดาอา พี่น้องที่หน้าคล้ายกัน แต่ทำไมวอนยองให้ vibe ไอดอลแต่ดาอาให้ vibe นักแสดงมากกว่า พอดูคลิปนี้จบทุกคนก็สามารถเช็คกับใบหน้าตัวเองได้ด้วยนะ ว่าภาพลักษณ์เราดูเป็นไอดอลหรือว่านักแสดง จุดแรกคือความยาวและสัดส่วนใบหน้า วอนยองมีใบหน้าที่สั้นมากเมื่อเทียบกับดาอา คือเอาจริงๆอะหน้าของดาอาก็ไม่ได้ยาวนะ แต่พอเราแบ่งหน้าของดาอาเป็น สาม ส่วนอะจะเห็นว่ามีช่วงหน้าผากที่สั้น แต่ว่ามีช่วงคางที่ยาว ก็เลยทำให้น้ำหนักสายตาถูกดึงลงมาด้านล่าง หน้าก็เลยจะดูยาวกว่าความเป็นจริง แต่สัดส่วนใบหน้าของน้องวอนยองอะจะมีความสมดุลแบบหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย แล้วน้องก็ชอบใช้ trick makeup อะทำให้คางดูสั้นกว่าเดิมด้วย เช่นการ contour ช่วงปลายคาง หรือว่าทาลิปให้มันเกินขอบปากลงมานิดๆ เพราะว่าจะทำให้ช่วงคางอะดูแคบลงได้ สรุปในข้อนี้ก็คือถ้าหน้าสั้นอะจะให้ feel ไอดอลแต่ว่าถ้าหน้ายาวจะให้ feel นักแสดง จุดที่ สอง ก็คือเรื่องของมิติใบหน้า พอเทียบหน้าด้านข้างอะจะเห็นว่ามิติใบหน้าของดาอาจะดูลึกมากกว่า เช่นพวกการยื่นของจมูกและคางที่ดูชัดกว่า ซึ่งมิติใบหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักแสดงมากๆ เพราะเราจะเห็นเลยว่า makeup ของนักแสดงในซีรีส์อะจะเน้นไปที่ความ clean ความดูเป็นธรรมชาติ ก็คือถ้ามิติใบหน้าไม่ลึกหรือชัดพอ หน้าอาจจะดู drop ไปได้เลย แต่ในทางกลับกัน makeup look ของไอดอลอะจะแต่งให้มีความคมชัดไปได้เลย เพราะตอนเจอแสงไฟบนเวทีแรงๆอะจะได้ดูไม่ drop สรุปก็คือพี่น้องคู่นี้สวยทั้งคู่เลย แต่โดยภาพรวมแล้วอะหน้าของดาอาจะดูยาวและมีมิติมากกว่า ก็เลยให้ภาพลักษณ์ไปในทางนักแสดงนั่นเอง แล้วทุกคนเช็คเราได้แบบไหนกันบ้าง